สนับสนุนรายการโดย JW Urban Home Office แค่ก้าวก็ถึงที่ทำงาน JW Station at Ram Intra Everything is more มากกว่าทุกความต้องการ สุทธิราชทองม้วน ม้วนทุกความใส่ใจไว้ในทุกคำ รองเท้าเพื่อสุขภาพของคนรุ่นใหม่เบลดิล่าชั้น 3 สีลมคอมเพล็กซ์ ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดสัตว์เลี้ยง 3D Pet ผลิตจากสมุนไพรไทย ดีต่อคนดีต่อสัตว์ และดีต่อสิ่งแวดล้อม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Smart Guide ครับผมปลาคุณาคมพลพานิชครับ
ค่ะดิฉันชินพิมชินภัคพัชชนค่ะ
พบกับเราสองคนนะฮะเป็นประจำทุกวันอาทิตย์แบบนี้ทางช่อง True Smart SME ครับผม
ค่ะแน่นอนนะคะวันนี้เราสองคนเนี่ยจะพาคุณผู้ชมมาชิมอาหารอร่อยที่เขาแบบเลื่องลือนะตั้งแต่แบบสั่งเป็นอาหารเมนู Delivery เป็น
ครับผม
chef's table จัดให้ชิมถึงบ้านจนตอนนี้กลายเป็นร้านที่รองรับทุกรูปแบบเลยทีเดียว
ครับผม ครับผมวันนี้มาขอบอกว่าลูกค้าเยอะมาก
ลูกค้าเยอะคนแน่นจองตึมเมนูบางอย่างต้องแบบโทรมาสั่งไว้
ลูกค้าติด ครับผม ครับผมไม่งั้นถ้าไม่สั่งนะรับรองไม่ได้ทานเพราะว่าเขา delivery มาแค่แบบอาทิตย์ละครั้งเท่านั้น
แล้วเรามาดูบรรยากาศร้านนี้กันนะคะพร้อมกับไปรู้จักกับเจ้าของคนสวยกันด้วยกับครัว Up to Jug ค่ะ
สนับสนุนรายการโดย JW Urban Home Office แค่ก้าวก็ถึงที่ทำงาน JW Station at Ram Intra Everything is more มากกว่าทุกความต้องการ สุทธิราชทองม้วน ม้วนทุกความใส่ใจไว้ในทุกคำ รองเท้าเพื่อสุขภาพของคนรุ่นใหม่เบลดิล่าชั้น 3 สีลมคอมเพล็กซ์ ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดสัตว์เลี้ยง 3D Pet ผลิตจากสมุนไพรไทย ดีต่อคนดีต่อสัตว์ และดีต่อสิ่งแวดล้อม
สวัสดีค่ะ ชื่อจักค่ะกรกนกเชาวปรีชาค่ะ เจ้าของร้าน Up to Jack Kitchen ค่ะ วันนี้นะคะก็มาพาทุกท่านไปพบกับอาณาจักรอาหารของจักดีกว่านะคะ เพราะว่าเกิดจากคอนเซปต์ว่าเพราะรักจึงทำสิ่งดีๆให้ทานนะคะ โดยเริ่มต้นเดี๋ยวเราจะไปทำความรู้จักกับโซนหลักซึ่งเป็นโซนคาเฟ่นะคะ แล้วก็เป็นร้านอาหารนั่งทานสนุกๆกันนะคะ แล้วมาดูว่ามีอะไรใน Up to Jack บ้างค่ะ
นี่ตอนนี้พี่จักรก็อยู่กับเราตรงนี้เรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะแนะนำเมนูต่างๆนะคะ
ครับผม ฮะ
เดี๋ยวให้พี่จักรเริ่มต้นแนะนำเมนูเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะสำหรับลูกค้าที่มาที่ Up to Jack Kitchen and Cafe เนี่ยนะคะ
ค่ะ
signature แรกที่ทุกโต๊ะเลยต้องสั่งเลยก็คือจานนี้ค่ะ
นี
จาน่นี้นะคะ
ขนมกุ้ยช่าย
หน้าตาคือเอ๊ะกุ้ยช่ายทำไมหน้าตาแบบนี้นะคะมันชื่อกุ้ยช่าย
ฮะ
stick นะคะคือมันเริ่มมาจากว่าที่บ้านคุณพ่อที่นครสวรรค์อยู่ริมน้ำ
ครับ
ค่ะ
แล้วคุณอาก็ปลูกกุ้ยช่ายเราก็เอากุ้ย
ครับ
นี่
ช่ายมาทำทาน
ขอบคุณ
เอ๊ะทำไม
ค่ะ
ครับ
กุ้ยช่ายเราอร่อย
ครับ
อ่า
คุณอาบอกว่าเพราะเราไม่ได้ใส่ยาใบมันจะไม่ใหญ่
อ๋อ
อ๋อ
ใบมันจะไม่กระด้างนะเพราะ
ครับ
ค่ะ
ว่ามันเป็นออร์แกนิก
มันก็จะนุ่มกว่าใบทั่วไป
ใช่ใช่ค่ะแล้วเราก็เลยมาคิดค้นสูตรที่ทำให้ความหนามันกำลังดีค่ะพี่ปาทำให้เวลากิน
ฮะ ครับ
อืม
เนี่ยมันจะมีทั้งกรอบและหนึบอยู่ในคำเดียวกัน
อ๋อตายละ
นี่
และ
ทั่วไปที่เราเห็นแล้วมันก็จะบางกว่านี้แต่
ใช่
ค่ะ
อันนี้คือมีความหนานุ่ม
ใช่ค่ะหนา
อืม
แต่ว่าก็ยังคงความกรอบนี่อู
กรอบด้านนอกค่ะใช่ค่ะ
้
ก็ถือว่าเป็นความธรรมดาที่ไม่ธรรมดาจริงๆที่จะต้องกิน
นะคะ อ่า
ค่ะ
นะ
น้ำจิ้มเนี่ยตอนเด็กๆหน้าโรงเรียนเนี่ยเราชอบน้ำจิ้มที่มันมีความข้นหนืดนิดนึง
ครับ เหนียวเหนียวนิดนึง
อื
ไม่ใช่แบบใสๆเราก็เลย
ม
ฮะ
แบบสไตล์นี้เลยคือความเป็น
อ่า
Up to Jack ค่ะ
เป็นไง
อืม
ฟินนะ
เป็น
จานนี้เนี่ยไม่ธรรมดา
ดี เหนียวเหนียว
ต้องโทรมาจอง
อืมเพราะว่าอาทิตย์หนึ่งอาจจะหมดได้แล้วก็จะไม่ได้กินอืม
limited มากๆ
ค่ะก็ถือว่าถ้าจริงๆถ้าลูกค้าโทรมาเนี่ยบอกเลยว่าจะเอากุ้ยช่ายกี่จานจะได้กันไว้ให้นะคะ
อืม ครับ โอเค อืม
ค่ะ
ต้องโทรมาจองนะจ๊ะกันไว้ให้นะคะแล้ว
อืมอืม ครับผม
ค่ะ
ไฮไล
ค่ะ
ท์ต่อมา
ของที่เป็น snack อีกอันหนึ่งที่อาจจะหาทานยากมากไม่ค่อยมีใครทำนะคะหน้าตาคล้ายๆถุงทองนะคะแต่ว่า
ฮะ ครับ ฮะ
เมนูที่ร้านเราชื่อว่าเกี๊ยวครีมชีสปู
เกี๊ยวครีมชีสปู
ใช่ถ้าเกิดเคยทานเมนูทั่วไปเคยได้กินเกี๊ยวห่อชีสอะไรแบบ
ค่ะ
อืม
นี้นะคะแต่อันนี้เนี่ยข้างในเป็นครีมชีสล้วนๆเลยนะคะมีเนื้อปู
อืม อืม
นะคะแล้วก็มีการปรุงพอกัดเข้าไปปุ๊บมันจะมีกรอบนอกแล้วรสชาติของปูข้างในมันจะเข้ากับครีมชีสมาก
อ้าว
ลองทานดูค่ะ
โอเค
นี่ต้องบอกว่าเมนูอันนี้ถ้าเกิดสั่งกลับบ้านเนี่ยมันยังจะกรอบอยู่ไหมคะพี่จักรคะ
กรอบค่ะเพราะว่าด้วยวิธีการทอดที่เราคุมน้ำมันกับไฟที่กำลังดีเนี่ยแล้ว
ครับ
อ่า
แป้งที่ใช้เป็นแป้งพิเศษไม่ใช่แป้งเกี๊ยวทั่วไปนะคะ
อ่า
อืม
ก็จะทำให้เขาอยู่ได้นาน
ครับผมแล้วได้ข่าวว่า
ค่ะ
อืม
น้ำมันที่ทอดนี่ทานแล้วแบบห่วงใยสุขภาพมากดีกับสุขภาพ
ใช้คาโนล่าออยล์ใช่ใช่
อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ห่วงเรื่องสุขภาพเรื่องของไขมันต่างๆเนี่ยมั่นใจได้เลยว่าเราทานของทอดที่นี่แล้วดีงามจริงๆ
ืม
ค่ะ
อืม
อืม
เพราะว่าร้านนี้มันเกิดจากการที่จักทำอาหารให้คุณพ่อคุณแม่ทานทำให้เพื่อนทานมันคือ
ครับ
ค่ะ
อาหารที่เราก็ยังทานเองดังนั้น
ครับ
เราก็เลยเลือก
อืม
ว่า ต้องหมูอนามัยไข่ออร์แกนิกนะอะไรอย่างเงี้ยคือทุกอย่างเราเลือกหมดนะคะ
ครับ อืม
หมูอนามัยไข่ก็ออร์แกนิก
ไข่ออร์แกนิกใช่ค่ะ
ผักทุกอย่างผลไม้หลายอย่าง
ใช่ ครึ่งหนึ่งเนี่ยเราน่าจะปลูกเองนะคะน่าจะเกินครึ่งเลยที่เราปลูก
เพิ่มปลูกเอง ค่ะ
อืม
ใช่ไหมมันความ crispy กับความครีมชีสมันแบบลงตัวกัน
อืม ตายละ
จานนี้แบบ เต็มร้อยมาก
อืม สุดอร่อยมาก
ค่ะ
อืม
นอกจากทานเล่นแล้วค่ะมาทานจริงจังกันบ้างนะคะ
อืม ครับผมอ่า
ค่ะ
ทานจริงจังเมนูแรกที่คนรู้จักครัวแล้วแต่จักนะคะคือจานนี้เลยนะคะมีพี่โจธนาเทียนอัจฉริยะเป็นคนตั้งชื่อให้ว่าชื่อ
ครับผม
ค่ะ
ขนมจีนน้ำยาปูท่วมเราไม่ใช่ขนมจีนน้ำยาปลาโรยปูนะคะที่เห็น
ครับผม
อ่า
ข้นๆข้างในคือเราใช้เนื้อปูทั้งหมด
อ่า
อ๋อ
ใช้เนื้อปูไปทำน้ำยาแล้วก็ยังมีเนื้อปูก้อนนะคะ
นี่นะเธอ
ครับผม
นี่
ที่เป็น
โอล่า
ส่งตรงมาจากสุราษฎร์นะคะ
ครับ
นี่ที่ปูเห็นอยู่เนี่ยนะคือเนื้อปูก็ข้นคลักอยู่ข้างในด้วย
อ่า คนอ่า
ค่ะใช่ค่ะแต่ก่อนเนี่ยทำ Delivery อย่างเดียวก็ต้อง
ค่ะก็เหนื่อยแล้วล่ะ <laughs> ค่ะ
ใช่คราวนี้พอมาทำที่ร้านเนี่ย ทำเป็น chef's table บ้างเนี่ยคนก็สนใจตอน
ครับ
ค่ะ
นี้ก็กลายเป็นว่ามาทานที่คาเฟ่ได้เลยมีขนมจีนน้ำยาปู
อืม
นะคะเมื่อก่อนต้องรอนะจ๊ะเดี๋ยวนี้มาทานได้เลย
ท่วม ได้เลยค่ะได้เลย
รับรองว่าจานนี้มีทุกวันแล้วก็สั่งทุกโต๊ะ
ค่ะ
อ่า
นะคะนี่
ค่ะ
ชิมหน่อยซิว่าเป็นยังไงน้ำยาปูของพี่ช้างเนี่ยรสชาติไปทางไหนคะ
ชิม
จานจัดจ้านนะคะคืออาจจะไม่ได้เผ็ดแหลมแบบทางใต้นะคะคือจักเป็นคนกรุงเทพแต่ว่าเป็นคนทานอาหารมีรสชาตินะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีความกลิ่นอายพริกแกงใต้แต่ว่ามัน
อืม อืม
อืม
จะ เค็มหวานพอดีพอดี
อืม
อืมนะ
นะคะ
กลมกล่อมมาก
กลมกล่อมดีมาก
แล้วความหอมของเครื่องแกงนี่ดีมาก
ค่ะเครื่องแกงเนี่ยเราต้อง
นะ
อืม
ผสมจนได้เป็นแบบของเราเพราะว่าถ้าซื้อเครื่อง
ครับ
อืม
แกงสำเร็จเขาจะไม่หอมนะคะแล้วก็เราก็จะต้องมีความแบบเติมเครื่องจานเนี้ย
อืม
ทำเอามัน
ครับ
อืม
<laughs> ทำเอามันเลยจริงๆ
คือแปลว่าไม่ได้ทำเอากำไร
<laughs> อ่าก็คือแบบ
อยากอร่อยให้มาทาน
กลับไปทำแม่ทำขนมจีนให้กินหน่อยเพราะว่ารู้ว่าแม่ไม่กักของอัน
ค่ะ
ฮะ
เนี้ยมาที่ร้านจักเนี่ยทำเหมือนที่แม่ทำให้เลยไม่กักของ
เต็มเต็มที่เต็มที่ทั้งแบบปูทั้งรสชาติทั้งอะไรนะอร่อยจริง
ขนมจีน น้ำยาปูท่วม
แอบบอกว่าผักเคียงพิเศษนิดนึงตรง
ๆอืม
ค่ะ
ที่ว่าบางคนบอกทำไมมีเสิร์ฟไชโป๊ไชโป๊เนี่ยใช้ไชโป๊ราชบุรีนะคะสามีเป็นคนราชบุรี
อืม
ค่ะ
อืม
แล้วเราได้ทานแล้ว
ไชโป๊ชื่อดัง
ใช่แล้วไชโป๊กับน้ำยาปูมันลงตัวมากค่ะ
อืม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 
อ่า
คือแบบถ้าใคร
ให้ความหวานนิดนึงเนาะ
ใช่ถ้าใครไม่เคยทานอยากให้ลองทาน
ต้อง
กรุบกรุบ
เคียงไปด้วยกัน
ลองนี่
ฮะใช่ฉันเคยกินกับมันกินกับไชโป๊แล้วอร่อยขนมยาปูเนี่ยอืม
อร่อยใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะมาลองความแปลกใหม่ในนี้ดู
มันจะให้ความหวานแหลมขึ้นมานิดนึง
อีกแกงหนึ่งที่หากินยากเหมือนกันนะคะเรามีชื่อแกงเนื้อน่องลายพริกขี้หนูนะคะ
ครับ แกงเนื้อน่องลายพริกขี้หนูโอ้ได้ยินแล้วก็น้ำลายไหลแล้ว
อืม
คือเนื้อน่องลายเนี่ยเป็นส่วนที่วัวหนึ่งตัวจะมีแค่2เส้นมันหายากมาก
ครับ อ๋อเหรอ
อืม
ผมไม่รู้เลย
ที่เขาเรียกกันว่าเนื้อกรอบเนื้อลายเนี่ยมันหายาก
ฮะ
อืม
มากนะคะ
อืม
อืม
เราต้องเอาไปตุ๋นเกือบ4ชั่วโมง
ครับ
ว้าว
เพื่อให้ texture เอ็นเขาเนี่ยมันเคี้ยวได้แต่ยังคงความหนึบนุ่มนะคะเสร็จืแล้วแกงกับเครื่องแกงไทยนะคะที่เป็น
อ ม ครับ
อืม
เครื่องแกงแดง
อืม
ครับผมเครื่องแกงนี้ก็ทำเองอีก
ดังนั้นเนี่ย ใช่ค่ะแล้วก็มีการผสมให้ลงตัวนะคะ
ครับ
ค่ะ
ก็จะทานกับข้าวก็ได้หรือว่าจะทานกับขนมจีนก็ได้เหมือนกัน
กับขนมจีนก็ได้อ่ะคุณผู้ชม
ได้ ชิ้นใหญ่มาก
ชิ้นใหญ่มากเห็นไหม
บอกแล้วไง
อืม
ทำเอามัน
คือเวลากินเนื้อตุ๋นนะคะมัน
อ่า
ค่ะ
ฮะเต็มคำฮะ
ต้องไม่เละ
อืม
แล้วก็ไม่เหนียวเพราะฉะนั้นมันต้องมีความลงตัวว่ามันใช้คำว่าหนึบดีกว่าอะไรอย่างนี้นะคะ
ครับ อยู่ตรง อืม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 
นุ่มหนึบอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งอันนี้ก็ทานได้หลายอย่างทานกับข้าวก็ได้ทานกับขนมจีน
กับ
ใช่
ก็ได้
ก็ได้
ใช่
นะ
ครับ
แกงไทยอะค่ะคือจักอะโตมากับความเป็นอาหารไทยเพราะฉะนั้น
อืม
จักก็จะเน้นอาหารไทยเป็นหลักเพราะจักว่ามันเป็นอาหารที่กินได้ทุกวัน
อืม ครับ
ค่ะ
ทานได้เรื่อยๆนะคะ
อ่าตุ๋น4
อืม
ชั่วโมง
อืม
ตุ๋นมันเหมือนการซูวีนะคะคือมันต้องใช้อุณหภูมิที่คงที่ไปนานๆ
อืม เนื้อมันไม่เละเลยนะคือแบบว่ามันมีความนุ่มแต่ว่ามันไม่ได้แบบ
ยุ่ย
ยุ่ยไปหมด
อืม
หนักตัดมามันยังไม่แตกออกมาเป็นแบบเศษๆเลยอะคือแบบดีงามมาก
อ่า แต่ว่าแบบ
ก็จะมีหนึบๆของความเอ็นมันอ่ะอืม
ละมุนเลยใช่ไหม อธิบายซะอยากจะกลับไปทานเนื้อเลย
ดีมากอืม
<laughs> ค่ะนอกจากนั้นอาหารอื่นๆที่ลูกค้ามาทานเป็นอาหารจานเดียวหรือกับข้าว
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะคะอย่างอาหารจานเดียวจานนี้เนี่ยชื่อข้าวผัดมันเนื้อนะคะ
อืม
ข้าวผัดมันเนื้อ
ใช่ข้าวผัดมันเนื้อซึ่งเราเกิดจากการที่เวลาเราได้เนื้อวากิวหรือว่าเนื้อ Australian ribeye มาเนี่ยเราจะต้องตัดแต่งมันออกนะคะ
ครับ
อืม
ฮะ
ซึ่งมันนั้นเราจะไปเจียว
อ๋อให้มันเป็นน้ำมัน
ใช่แล้วมันก็จะเหลือเหมือนกากหมูแต่เป็นกากเนื้อ
เล็กๆอู
ครับ
ก็ไปผัดสไตล์ผัดกะเพรา
้ ค่ะ
นะคะผัดเสร็จก็เสิร์ฟคู่กับเนื้อย่างที่เป็นเนื้อ Australian grain-fed
<laughs> พูดมาน้ำลายไหลทุกอย่างเลยอะสุดยอดจริงๆอ่ะ
โอ้โห ค่ะ สุดยอดเลย
ค่ะก็เลยเป็นเมนูหนึ่งที่ลูกค้าสั่งบ่อยมากเพราะว่า
ค่ะ
ฮะ
มันอูเต็มที่ไม่ต้องกลัวไม่อิ่มทั้งข้าวทั้งเนื้อทั้งมันเนื้อในนั้นทั้งเนื้อเลยค่ะ
อ่ะ ฮะ
นี่เหมาะมากสำหรับคนที่มาทานคนเดียวเป็นลันช์
ถูกต้องอ่า
ค่ะใช่ค่ะ
นะ
อ่าแล้วจานนี้ฮะ
จานนู้นนะคะ
จานนี้ค่ะอันนี้ก็อาจจะเรียกว่าหาทานยากเหมือนกัน
อืม ครับ
อ่า
เมนูกุ้งทอดซอสผัดไทย เราเนี่ยทำน้ำซอสผัดไทยของเราเองนะคะเรามี
ครับ
อืม
เมนูผัดไทยด้วยนะคะเพราะฉะนั้นซอสผัดไทยของเราเนี่ยมันจะเปรี้ยวหวานและเผ็ดนิดๆกำลังดี
อืม
ลงตัว
ใช่
อ๋อมีเผ็ดด้วย
นิดๆนิดๆนะคะ
อ่า
ครับ
ใช้กุ้งไซส์ใหญ่นะ
ค่ะ
ครับ
คะของเราแล้วก็
นี่คือกุ้งใหญ่มาก
ใช้ไปผัดกับกระเทียมดองนิดนึง
ค่ะ
ความเปรี้ยวหวานกับกระเทียมดองตัดเลี่ยนอันเนี้ยข้าวสวยร้อนๆนะพี่ชีหมดทุกโต๊ะ
อ๋ออืม
ค่ะ
และจานสุดท้าย
จาน
อ่า
จานนี้ที่แบบ
สุดท้ายเนี่ย
เราเล็งกันมานาน
มากนะคะด้วย ดูจากหุ่นแล้วอาจจะดูไม่ออกว่าเป็นคนชอบทานหมูกรอบนะคะ
<laughs> ค่ะ
อันนี้ชื่อหมูกรอบคั่วพริกเกลือค่ะซึ่งเป็นเมนูกับแกล้มก็ได้กินกับข้าวก็ได้
อืม
ครับ
กินเล่นก็ได้จักไม่ได้ใช้หมูกรอบเหมือนข้าวหมูกรอบที่เป็นหนังพองๆนะ
ครับ
ค่ะ
ฮะ
จักเลือกใช้หมูกรอบที่เราตัดหนังออกเพราะฉะนั้นเคยกินไหมหมูแล้วเราต้องมาคายหนังอะ
อ่ามันจะ
ฮะ
รำคาญตัดให้
ฮะ
โอ้
เรียบร้อยกินได้
ครับ
ค่ะ
ทั้งหมดนะคะ
อ๋อเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าเราจะไม่ได้กินไอ้มันเป็นก้อนๆ
อืม
ไอ้ที่มันแบบ
เข้าไป
อ่า
เหนียวๆ
เอา
เหนียว
อะไม่
เหนียวเหนียวไม่
เหนียวที่
มี
เอาอ่า
เราต้องเอาทิ้ง
ค่ะอันนี้ก็คั่วด้วยเครื่องพริกเกลือ
นี่จัดการเสร็จ
ครับ
สูตรของทางร้าน
ค่ะ
โอ
อุ้ยการันตีทุกจานว่าอร่อยจริงๆแต่ไม่ได้มีแค่นี้
้ ฮะ ครับผม
เพราะว่าหลังคาวก็ต้อง
มีหวานด้วย
อืม
มีหวานด้วย
สนับสนุนรายการโดย JW Urban Home Office แค่ก้าวก็ถึงที่ทำงาน JW Station at Ram Intra Everything is more มากกว่าทุกความต้องการ สุทธิราชทองม้วน ม้วนทุกความใส่ใจไว้ในทุกคำ รองเท้าเพื่อสุขภาพของคนรุ่นใหม่เบลดิล่าชั้น 3 สีลมคอมเพล็กซ์ ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดสัตว์เลี้ยง 3D Pet ผลิตจากสมุนไพรไทย ดีต่อคนดีต่อสัตว์ และดีต่อสิ่งแวดล้อม
เครื่องดื่มที่ร้านก็จะมีทั้งร้อนเย็นค่ะพี่ชีนก็อย่างจักมี
ค่ะ
signature อยู่ 3 ตัว ซึ่งแบบเดิมเป็นคนไม่ทานกาแฟ แล้วเอ๊ะทำยังไงเราถึงจะทานกาแฟได้อะไรเงี้ยตัวนี้ชื่อ
ครับ
Kiss Me นะคะที่มันชื่อ Kiss Me เนี่ยเนื่องจากว่าเราใช้กาแฟช็อตกาแฟผสมกับน้ำส้มซันคิสแล้วก็มีคาราเมลด้วย
เออ
ครับ
มันจะนวลนวลหลายคนเดี๋ยวนี้เขาฮิตกาแฟน้ำส้มกัน
อ่
ครับ
นะคะเราเพิ่มคาราเมลเข้าไปมันจะทำให้มีกลิ่นหอมแล้วก็ดื่มง่าย
า อู้
ค่ะ
จะหอมหนักเข้าไปอีกฮะ
แล้วก็ไม่เสิร์ฟกับหลอดเพราะว่าต้อง kiss ค่ะ
อ่
อ๋อ
นี่ก็เลย
า Kiss
Kiss me
Kiss Me ค่ะตั้งใจที่จะให้มันมีกลิ่นของส้มเวลาทานก็จะได้กลิ่นของส้มกับใบโรสแมรี่ด้วยนะคะ
me ฮะ ครับ ครับ
นี่คือสิ่งที่ชอบมาก
คือดื่มเข้าไปแล้วหอมชื่นใจเลยทีเดียว
หอมสดชื่นชื่นใจมากๆเลยนี่คือ
ฮะ
Kiss Me
Kiss Me ก็เป็น signature ตัวแรกค่ะ
ครับ
แล้วก็ตัวที่ 2 นะคะ ด้านหน้าที่เห็นเนี่ยชื่อว่า Wannabe ที่เห็นเป็นเกล็ดขาวๆ
อ่ะ
ตรงนั้นนี่คือไอศครีมน้ำมะพร้าว
ไอศครีมมะพร้าวนี่คือทำเองด้วยใช่ไหมฮะโอ้
ทำเองค่ะทำเองก็เอาน้ำมะพร้าวมาแล้วก็ทำเป็นไอศครีมเองนะคะเป็นเหมือนเชอร์เบตนะคะก็จะไม่มีนมไม่มีครีม
ครับ อ่ะ ครับ ครับ
อืม
คราวนี้ความเข้มของช็อตเอสเปรสโซ่เนี่ยมันไปได้ดีกับความหวานหอมแบบน้ำมะพร้าว
ฮะ อ่า
นะคะ ที่เราตั้งชื่อว่า Wannabe ก็คือว่ามันมีเมนูชื่อ affogato พี่ชินอาจจะเคยเห็นที่เสิร์ฟกับไอศครีมวานิลา
ครับ ครับ
ค่ะ
อันเนี้ย wannabe ไงอยากเป็นแบบเขาบ้าง
อ
แต่ก็ขอ light ๆด้วยความเป็นซอ
ืม
light
เบต์
อ่
ๆก็เลยซอเบต์
มะพร้าว
า
มะพร้าวนิดนึง เวลาทานก็เทช็อตเอสเปรสโซ่ลงไป
ของเอสเปรสโซ่ลงไปอ่ะ
อ่า
แล้วก็ทานอย่างได้เลย
อ่ะเทเลยนะฮะ
เหมาะกับคน
ค่ะ
เราต้องใช้ช้อนตักใช่ไหมคุณจ๊ะ
ใช่ค่ะใช้ช้อนตักค่ะ มันจะมีความแบบเหมือนกินหวานเย็นนิดนึง แต่ว่ามันเนื่องจากกลิ่นกาแฟมันละมุนไปกับไอศครีมน้ำ
อืม
มะพร้าว
ดีจังอืม
มะพร้าว ค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะอันนี้กินจริงจังมาก
อืม
<laughs> นะคะก็จะเป็น signature ตัวที่
<laughs> อ่า
2 ค่ะ
อ่
อืม
พี่ชีนค่ะ
าค่ะอ่ะไป
ส่วนตัวที่
ตัวที่
ฮะ
3 นะคะตัวด้านหน้าเนี่ยชื่อว่า
สามค่ะ ค่ะ
Happier มันเกิดจากการที่แฟนจักบางทีเขาแบบเช้าๆเขาอยากได้อะไรสดชื่น
ฮะ
คราวนี้
ค่ะ
happier
กาแฟเปล่าๆ มันก็ออกแนวขมนะ
อ่ะ
อันนี้จะเป็น
ค่ะ
Honey Lemon นะคะ
Honey มอน
ใช่ก็คือแปลเป็นไทยก็เหมือนกาแฟน้ำผึ้งมะนาวนั่นเองตกแต่ง
อืม
garnish ด้วยเลมอนที่เราไปทำเป็น candy เป็นเลมอนที่ marinate กับน้ำผึ้งนะคะ
อืม ขออนุญาตนะคะ
เอาเลยฮะ
ค่ะ
นี่จะบอกว่าแต่ละเมนูเนี่ยคุณจักคิดเองป่ะฮะ
ใช่ค่ะ คือจริงๆถามว่าอาจจะมีคนเคยทำอะไรพวกอย่างนี้มาบ้างอยู่แล้ว
ครับ
แต่ว่าเราพยายามใส่ส่วนผสมหรือว่าลูกเล่นให้รู้สึกว่าเออทำไมมันต้องชื่อ Happier จริงๆ
ฮะ
ถ้าคนฟังเพลงจะรู้ว่า3เมนูนี้เป็นชื่อเพลงหมด เพราะว่าส่วนตัวชอบร้องเพลงไงคะพี่ชีน
อุ้ยตายละดี
อยาก
แล้วเวลาเสิร์ฟเมนูพวกนี้เนี่ยเพลงมานะคะ
ฮะ อ๋อ
Wanna Be เนี่ย Yo I tell you what I want เลยมาเลย อย่างนี้เลย อย่างนี้เลย
<laughs>
Spice Girl ทันที
ใช่ Kiss me
นะ
ฮะ
นี่มาปุ๊บเนี่ย Kiss me มาเลยเหมือน
Kiss me
อ่า
กันค่ะ
<laughs>
ก็เลยก็จะเป็น
ฮะ
3 เมนู signature ส่วนนอกนั้นก็คง
ครับ
ค่ะ
เป็นน้ำผลไม้อีกอันหนึงที่เป็น signature นะคะ ก็คือเป็นลิ้นจี่
ค่ะ
honey lemonade จากว่าคนไทยชอบกินอะไรเปรี้ยวๆหวานๆ
ครับ
อืม
มะนาวโซดาเนี่ยขายดีนะคะ
อืม
ที่สุด
ด้วยความหวานที่คน concern เรื่องสุขภาพเราก็เป็นน้ำผึ้งมะนาวแทน
อืม อ่า
คราวนี้น้ำผึ้งมะนาวธรรมดาก็ไม่ใช่ Up to Jug กับพี่ชีน
อ่า
เราเลยจริงๆชอบกินน้ำลิ้นจี่ก็เลยลอง
ครับ
mix ดูว่ามันเป็น ลิ้นจี่มันไปได้ดีนะกับน้ำผึ้งมะนาวก็เลยเป็นลิ้นจี่ honey lemonade มันจะมีความหอม
หอมลิ้นจี่
อ่าแล้วก็ยังเปรี้ยวหวาน
ใช่ แล้วด้วยความที่เขามี
หอมน้ำผึ้งอืม
สดชื่น
ค่ะ
อืม
ก็เลยเป็นน่าจะเป็นเมนูที่แบบลูกค้าสั่งทุกโต๊ะ
อ่า
อืม
นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
สร้างความสดชื่นได้มากทีเดียวเลยอ่ะปกติกลางวันร้อนๆมานะ
อ่ะ ดีเลย
สดชื่น
นะคะแล้วก็เครื่องดื่ม
อืม
standard ทั่วไปมีครบอันนี้น่าจะเป็นโกโก้ร้อนเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ชาเย็นชา
ชา
ครับ
เขียวนะคะ
เย็น
ซึ่งต้องบอกว่าจริงๆเป็นคนชอบทานชามาก แล้วชาที่เราเลือกเนี่ยเป็นชาที่ blend มาได้หอมพิเศษจริงๆเอาเป็น
ค่ะ
อืม
ว่าถ้าใครเคยทานชาที่ไหนมาลองที่ร้านนี้จะแบบ ต้องมีว้าวอ่ะคือ
อืม
เดี๋ยวไม่ให้เสียชื่อคนชอบกินชานิดนึง
อ่ะ
อ่า
สายชาต้อง
ใช่ค่ะ
ครับ
มานะคะอ่ะ
ใช่
สายกาแฟก็ต้องยิ่งมาหนักเข้าไปอีกอ่ะ
ยิ่งมาโหที่สุดเลยมาดู
มาดูขนม
นี่สายหวานละ
ขนมบ้าง
ค่ะ
ฮะ
จริงๆเบเกอรี่ทั้งหมดนะคะ ก็มีคนถามไปรับมาจากไหน
ค่ะ
ไม่เลยชอบทำเอง
อืม
นะคะก็จะเป็นสูตรของ
อืม ของตัวเอง
ที่ร้านเองทั้งหมดนะคะ
ค่ะ
ตัวที่มีชื่อเสียงแล้วทุกคนรู้จักของจักคือทอฟฟี่เค้กตัวนี้ จริงๆจักเชื่อว่าทอฟฟี่เค้กเนี่ยความอร่อยเนี่ยคนจะชอบหน้า
ครับ
คราวนี้การ balance ระหว่างเนื้อเค้กกับหน้าเนี่ยสำคัญ แล้วก็ความหวานที่กำลังดี
ไม่หวานมาก
ทำให้ใช่แล้วจักใช้แมคคาเดเมียที่ร้านจะมี 2 แบบมีเม็ดมะม่วงกับแมคคาเดเมีย
ครับ ครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นทอฟฟี่เค้กเป็นแมคคาเดเมีย
อืม
ครับ
อืม
ซึ่งเป็น best seller มานานมากแล้วก่อนจะเปิดร้านอีกนะคะอันนี้ค่ะ
อืม
ชื่อว่าแมคคาบาน่า base เขาเลยคือเค้กกล้วยหอมค่ะ
ครับ
ด้วยความที่ที่นครสวรรค์ของบ้านคุณพ่อเนี่ยเราปลูกกล้วยหอมเอง
อ๋อนี่คือกล้วยปลูกเองด้วย
กล้วยปลูกเองก็มั่นใจได้ว่าเราเลือกกล้วยเลือกวัตถุดิบที่มีคุณภาพนะคะ
อืม ค่ะ
ทำเค้กกล้วยหอมที่ได้ความฉ่ำกำลังดีนะคะ
ครับ
อืม
แล้วก็ราดหน้าด้วยแมคคาเดเมียกับคาราเมล มันก็เลยแมคคาเดเมียคาราเมล banana
ค่ะ คาราเมลบานาน่า
น่า
cake มันก็เลยเป็นแมคคาบาน่า
แบล็คคาบาน่า
แมคคาบาน่า
และอัน
ค่ะ
ตายละเลิศ
สุดท้ายที่ดูนุ่มละมุนนั่นแหละค่ะ
อันสุดท้ายเนี่ยชื่อ Naked Coconut Cake ค่ะ Naked ก็คือเขาโป๊นิดนึงนะคะ
Naked ฮะ
อืม
คือเค้กมะพร้าวที่เห็นที่อื่นเขาจะแบบ
ค่ะ
ฉาบครีมเยอะๆ
อ่า
เราก็รู้สึกว่าบางทีกินอาหารไทยแล้วนะ มาเจอหนักแบบครีมมันไม่ไหว
ก็ยิ่งเลี่ยงหนักเข้าไปอีกอ่า
ก็เลยทำเนื้อชิฟฟ่อนที่
ค่ะ
เบาฟูนุ่มนะคะ
ครับ
กับตัว top ด้านหน้าเนี่ยจะเรียกว่าโฟมมะพร้าว เพราะฉะนั้น
โฟมอืม
ใช่เป็นโฟมมันจะไม่หนักเหมือนครีมค่ะ จะเป็นโฟม
ค่ะ
ก็กินด้วยกันเนี่ยก็คือกับเครื่องดื่มเนี่ย กำลังดีเลย
กำลังดีเลยว้าว
ถือได้ว่า 3 เมนูนี้เป็นเมนู signature
signature เลยนี่จะบอกว่าจริงๆไม่ต้องแบบรอหลังอาหารคาวนะคือใครแบบอยากทานอาหารหวานอยากดื่มเครื่องดื่มกาแฟช่วงบ่ายๆหรือเช้าๆนะก็มาได้คือมาเจาะขนมอย่างเดียวนี่ฉันว่าก็คุ้มแล้วนะแต่ไม่ได้มีแค่นี้
signature ของที่นี่ อืม อ่า ครับ ก็แวะได้ อืม ฮะ ครับ
วันนี้พี่จ๊ากบอกว่าอันนี้คือแบบ สบายๆมาทานแบบครอบครัวมาทานกันเองมาทานคนเดียวมา
อ่า
lunch นะ
ค่ะ
ครับ
หรือว่าจะจัดปาร์ตี้แต่ว่ายังมีอีกเมนูพิเศษเมนูหนึ่งที่ต้องบอกว่าไม่ได้มาแค่เมนูพิเศษมาถึงบรรยากาศพิเศษ
อ่า
และต้องสั่งจองเป็นพิเศษเคย
ครับ
ค่ะ
ได้ยินคำว่าแบบ chef's table ไหม
อ๋อคุณจ๊อบทำ chef's table ด้วย
ใช่ค่ะ
ครับ
จุดเริ่มต้นจากคือ chef's table เลยเดี๋ยวเราต้องไปดูกันหน่อยว่าเป็นยังไง
อ๋อ
ตอนนี้เราก็ย้ายเข้ามาอยู่ในโซนของ
ครับ ความ Exclusive นั่นก็คือ chef's table นั่นเองอ่า
ค่ะ
เมนูที่สั่งเนี่ยต้องบอกว่าทุกอย่างเนี่ยบอกได้ว่าไม่ทานเนื้อไม่ทานอะไรแต่ทุกอย่างจะเป็นเซอร์ไพรส์
อืม อืมอ๋อเซอร์ไพรส์เลยเหรอฮะ
และในความเซอร์ไพรส์มันจะทำให้เรารู้สึกตื่นเต้น
อ่าฮะ
ในเมนู chef's table นะคะ จะเสิร์ฟทั้งหมด
อืม
12 คอร์สนะคะ
โอ
อุ๊ย12คอร์สเลยเหรอ้ฮะ
12 คอร์สเลยค่ะ แต่ว่าเมนูแรกที่ทำให้ดูอันนี้นะคะ จะเป็นเมนูที่ลูกค้าต้องเลือกว่า
ค่ะ
ครับ
จะทานกุ้งหรือว่าเนื้อวากิว อีกจานหนึ่งเป็นเนื้อวากิวนะคะ แล้วก็เป็น วัตถุดิบเด่นของจักเลยคือเนื้อน่องลายจักเนี่ยเป็นเนื้อน่องลายที่อย่างที่บอกว่าหายากมากนะคะ
ครับ
แล้วกรรมวิธีแต่ละจานกว่าจะได้เนี่ยใช้
ฮะ
1 วันเตรียมนะคะ
โอ้
การตุ๋นการเลือกเนื้อการเลือก
ครับ
texture ของซอสเพื่อ reduce ให้ได้เนี่ยมันใช้เวลานานมากนะคะ
อือฮึ
เรารู้อย่างหนึ่งว่าการทำอาหารต้องเกิดจากความรัก อันนี้สำคัญมากคือจักว่าเวลาเราจักอารมณ์ไม่ดีจักจะไม่ทำอาหารให้ใครทาน
อืม อืม
นะ
เพราะมันก็จะออกมากับอาหารเลยเนาะอารมณ์เราเป็นยังไง
จะไม่อร่อย
ซึ่งส่วนใหญ่
อืม
ตั้งแต่รู้จักกันมาอารมณ์ดีตลอด
ครับ อืมเพราะฉะนั้นอาหารรับรองได้ว่าดี
อร่อยตลอด
จานนี้
อ๋อนี่
รับรองว่าไม่เคยกินที่ไหนแน่นอนนะคะ
สวยมาก
เป็นจานเนื้อ
ครับผม
ก็มีเครื่องดื่ม
ค่ะ
แถมท้ายกันนิดนึงนะคะ เวลามาทานก็เครื่องดื่มนี้ก็ up to จักนะคะ แล้วแต่ว่าวันนี้จะหาอะไรมาให้ทานนะคะ
อืม
ไม่ใช่ว่าเห็นเราดื่มอันนี้แล้วพอคุณมาคุณจะได้ดื่มแบบนี้
ขึ้นอยู่ว่าวันนั้นคุณจะได้ทานอะไร อันนี้คือ
อ่า
มะปี๊ดโซดาค่ะ
อะไรนะฮะเอาใหม่สิ
มะปี๊ด
มะปี
มาปี๊ด
ใช่ค่ะน้ำมะปี๊ดเป็นน้ำที่ถ้าเกิดพูดว่าส้มจี๊ดรู้จักใช่ไหมคะ
อ่า
ครับ
แต่จันทบุรีเขาจะเรียกมันว่ามะปี๊ดนะคะ
อื
อืม
มะปี๊ดเนี่ยมันเป็นเหมือนลูกครึ่งของส้มกับมะนาวเพราะฉะนั้น
ม
มันลงตัวที่มันหวานกับเปรี้ยวพอดีพอดีนะคะแล้วก็ใส่กับโซดาแล้วเราใช้น้ำแข็งซึ่งเป็นน้ำแข็งร็อกเนี่ย
อืม
อืม
ความเย็นมันจะค่อยๆเย็นแล้วมันจะไม่ละลาย
ครับ
นะคะมันจะแก้เลี่ยนกับอาหารไทยได้ดีค่ะ
ว้าวอ่ะชนกันหน่อยสิเธอ
ชนนะฮะ
อู้สุดยอดเลยวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่จักรกันด้วยนะ
ขอบคุณมากๆเลยวันนี้สุดยอดมากๆทั้งเรื่องของอาหารทั้งเครื่องดื่มของหวานครบครัน
ครบจริงๆเดี๋ยวให้พี่จักรฝากครัว
อืม
Up to จักรกันหน่อย
ก็วันนี้หลังจากได้เยี่ยมชมในทุกโซนแล้วนะคะสามารถติดต่อสอบถามนะคะรวมถึงจองนะคะไม่ว่าจะเป็น chef's table หรือว่าจองโต๊ะในคาเฟ่ด้วยนะคะได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0615426666 นะคะหรือว่าจะ add ไลน์ร้านก็ได้นะคะไลน์ร้าน IG Facebook แบบเดียวกันหมดค่ะ @uptojugkitchen ค่ะนอกจากในร้านแล้วเนี่ยจักยังสามารถไปจัดความอร่อย catering ให้ถึงที่บ้านนอกสถานที่ด้วยค่ะใครอยากสั่งก็ไปที่ LINE MAN ได้เลยมีครัวแล้วแต่จักเช่นกันค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โหวันนี้
นะสุดมาก
มากฟิน
อิ่มถูกต้องฟินตั้งแต่ตาปากรสท้องไปจนถึงบรรยากาศทุกอย่างเลย
พุงเป็นไงตอนนี้
โอ้ยแน่นอน พึงใจทางปากอย่างเดียวคราวนี้ฮะ
<laughs> มากนะพี่จักรเขาบอกเลยว่ามาที่นี่นะอย่ากลัวอ้วน
อืม ถูกต้อง
เอาอร่อยก่อนเพราะว่าใส่ใจใส่เต็มใส่แน่น
ครับ อืม ครับผมทั้งรสชาติทั้งวัตถุดิบคุณภาพต่างๆครับมากๆ
ค่ะ แล้วก็สนุกได้เต็มที่เพราะมีห้อง private แบบนี้มีห้องปาร์ตี้ด้านบนมีสวนด้านนอกและมีครบทุกบรรยากาศ
ครับผม อ่า ครับ โอ้ยมีร้านดอกไม้ด้วยจ้ะ
อยากมาขอแฟนแต่งงานก็สั่งดอกไม้ที่นี่วันเกิดเซอร์ไพรส์ก็สั่งดอกไม้ที่นี่
<laughs> ครับ ถูกต้องอยากจะดินเนอร์หรูหราก็มาที่นี่ได้เลย
ครบทุกอย่างทีเดียวเลยกับที่นี่ค่ะ
ครับ
Up to Jack ค่ะ
ครับผมแล้ววันนี้นะฮะสุดท้ายแล้วฝากร้านไว้อีกทีนะครับร้าน Up to Jack ที่ถนนประเสริฐมนูกิจครับผม
ค่ะหรือว่าไม่แน่ใจจะไปช่องทางไหนจะไปยังไงจะจองร้านขึ้นเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับ แฟนเพจรายการด้านล่างเลยครับ รวมไปถึง Instagram ของรายการนะครับ Smart Guide TV ครับผม
ค่ะ
รวมไปถึง Instagram ของผมนะครับคุณาคม KUNAKHOM ครับ
ของชีนะคะ PHIMMSHIN ค่ะ
ครับผมวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับอิ่มอร่อยมากๆพบกันใหม่สัปดาห์หน้าเราจะพาไปที่ไหนอย่างไรนะครับอย่าลืมติดตามทุกวันอาทิตย์เวลาบ่าย 3 โมงแบบนี้ทางช่อง True Smart SME ครับผม
ค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะต้องรีบไปเอ็กซ์ไซส์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อิ่มมากๆออกกำลังกายด่วนๆ
ขอขอบคุณ JW Urban Home Office แค่ก้าวก็ถึงที่ทำงาน JW Station at Ram Intra Everything is more มากกว่าทุกความต้องการ สุทธิราทองม้วน ม้วนทุกความใส่ใจไว้ในทุกคำ รองเท้าเพื่อสุขภาพของคนรุ่นใหม่เบลดิล่าชั้น 3 สีลมคอมเพล็กซ์ ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดสัตว์เลี้ยง 3D Pet ผลิตจากสมุนไพรไทย ดีต่อคน ดีต่อสัตว์ และดีต่อสิ่งแวดล้อม